สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่ซ้อจะเปิดหัวขึ้นมาก็คงต้องบอกว่าสุขภาพของชาวราศีกันย์นะครับดูแลกันดีๆโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับอาจจะต้องมีการทำนู่นทำนี่หรือไปหาหมอเป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นไปได้ฉะนั้นชาวราศีกันย์หลายๆคนนะครับก็จะพบว่าตัวเองเนี่ยในปีหกสี่เนี่ย พบหมอบ่อยป่วยบ่อยมีปัญหาบ่อยจะเป็นปัญหาด้านสุขภาพประจำตัวหรือจะเป็นปัญหาของสุขภาพตามฤดูกาลโรคภัยไข้เจ็บตามฤดูกาลใดๆก็ได้นะครับฉะนั้นชาวราศีกันย์ก็คงต้องพึงระมัดระวังและในช่วงของ เดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีกันย์ต้องพึงระมัดระวังนะครับบุคคลที่จะมาลวงหลอกหรือมา หวังผลประโยชน์ใดๆกับชาวราศีกันย์ อ่ะเราไปดูกันในตรงส่วนของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองชาวราศีกันย์นะครับองศาของดาวและกำลังของดาวในช่วงต้นเดือนถึงว่าจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนักแต่ยังถือว่าได้อานิสงส์ที่ดีจากดาวศุภเคราะห์แก่ดวงชะตาถามว่าเหน็ดว่าเหนื่อยไหมในช่วงโควิดอย่างนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าชาวราศีกันย์ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยแน่นอนฉะนั้นหลายๆคนนะครับมีเงินมีทองต้องจับต้องจ่ายต้องใช้ต้องสอยแต่หลายๆคนก็ต้องบอกว่ามีทิศทางของการที่จะต้องเอาเงินเก็บเงินเก่าเงินซ่อนออกมากินมาใช้บ้างก็คงปฏิเสธไม่ได้ในยุคโควิดอย่างนี้ฉะนั้นในเรื่องเงินเรื่องทองนั้นนะครับก็มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายของชาวราศีกันย์สำหรับคนที่มีเงินเก็บเงินก้อนนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีไปแต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินก้อนก็ต้องพึงระมัดระวังชักหน้าไม่ถึงหลังแต่อย่างไรเสียทิศทางของการทำมาหากินได้มาซึ่งรายได้ต่างๆของชาวราศีกันย์ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีของชาวราศีกันย์พอมองไปในตรงส่วนของดาวการงานนะครับมีโอกาสไหมที่จะขยับขยายมีโอกาสไหมที่จะเติบโตมีโอกาสไหมที่จะมองหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตต้องบอกว่าชาวราศีกันย์ ตลอดปีหกสี่นั้นนะครับโดยเฉพาะต้นปีถือว่ามีอานิสงส์ที่ดีนะครับฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องขนขวายใช่หรือไม่ต้องขนขวายฮะต้องกระตือรือร้นฉะนั้นชาวราศีกันย์ใครที่มีไอเดียใครที่มีโปรเจกต์ใครที่มีกลิ่นไอของความคิดริเริ่มใดๆใหม่ๆควรจะต้องรีบทำและรีบทำให้มันสำลิดโดยเร็วเพราะว่าดวงดาวนั้นจะอยู่กับคุณอีกแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นฉะนั้นนะครับชาวราศีกันย์หลายๆคนมีโปรเจกต์มีไอเดียก็ยินดีด้วยนะครับมีความเติบโตมีความสำเร็จแก่ดวงชะตาและหลายๆคนนะครับมองในเรื่องของการงานความรับผิดชอบใดๆผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังพอที่จะเห็นคุณค่าในความรู้ความสามารถของเราแต่นะฮะหลายๆคนก็คงต้องขอบอกว่าชาวราศีกันย์นะครับปวดหัวไม่ในเรื่องของการงานก็คงอาจจะเหน็ดเหนื่อยเฉยๆแล้วนะฮะนะครับฉะนั้นในยุคโควิดอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคำทำนายที่น่าพอใจพอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับชาวราศีกันย์มีไหมที่จะตกล่องป่องชิ้นมีไหมที่จะโอกาสจะลั่นระฆังวิวาห์ ซอบอกเลยนะฮะว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ซอต้องเน้นอย่างนี้เลยนะฮะชาวราศีกันย์ ซึ่งชาวราศีกันย์อาจจะมาต่อว่าซออ้าวฉันแต่งงานนี่ฉันไม่เห็นเป็นอะไรนี่บางคนก็มาบอกว่าโอ้ยซอน่าจะเตือนกันหน่อยเนี่ยหนูเพิ่งอกหักหนูเพิ่งผิดหวังมานะครับฉะนั้นชาวราศีกันย์นั้นนะครับที่มีแฟนแล้วที่มีชีวิตคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกว่าต้องพึงระมัดระวังในการครองคู่และการใช้ชีวิตคู่เพราะชาวราศีกันย์นั้นนะครับมีกลิ่นไอของอารมณ์เข้ามาเจือปนอยู่ในการดำเนินชีวิตอยู่พอสมควรและพอมองไปในเรื่องของคนโสดนั้นดูจะมีอานิสงส์ที่ดีในช่วงต้นปีอย่างนี้ฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ชาวราศีกันย์มีอานิสงส์ที่ดีไหมในเรื่องของความรักความใคร่มีคนที่จะเข้ามาในชีวิตหรือไม่ก็บอกว่าเร่งจังหวะเลยนะฮะเพราะนาทีทองของชาวราศีกันย์เหลืออีกไม่กี่เดือนในช่วงต้นปีอย่างนี้ฉะนั้นใครที่โสดอยู่จะมองหาใครที่ถูกอกถูกใจหรืออะไรนะครับก็มีโอกาสแต่มันก็ดันเป็นคำทำนายที่บอกว่า ชาวราศีกันย์ดันเยอะอีกนี่ดันเยอะอีกนี่หมายว่าเอ้ยคนโสดเนี่ยแทนที่ว่าเอ้ยมีคนเข้ามาจีบน่าจะกรี๊ดกราดน่าจะวิ่งตามเข้าไปเลยนะกลับไม่นะฮะกลับกลายเป็นว่า เรื่องเยอะเรื่องมากนะครับเลือกแล้วเลือกอีกไม่ถูกใจไม่เอาไม่พอใจไม่เดินตามฉะนั้นชาวราศีกันย์ก็มีอานิสงส์ตรงนี้อยู่ฉะนั้นก็ หลายๆคนที่ประสบคู่ที่ถูกใจก็ดีไปใครที่ยังไม่พอใจกับคนที่เข้ามาจีบก็ใจเย็นๆนะครับคุณมีเวลาตัดสินใจอีกเดือนหนึ่งขอให้โชคดี